สวัสดีครับ iGo Again นะครับ กับวันนี้คอนเซปต์ของความเป็น SHORTS to go อีกแล้วครับท่าน วันนี้ผมก็จะอาออกพาทุกคนนะครับไปเที่ยวนะครับ ในลุคของความเป็นพี่หานครับ <laughs> พี่หานในที่นี้ก็คืออะไรนะครับอ่าก็คือเป็นทหารใช่ไหมก็เอาเสื้อคอกลมนะครับ เป็นเสื้อลำลาเป็นชุดลำลองนะครับของพี่หานของเรานะครับ เอามาใส่สักหน่อยหนึงแต่ว่าไม่ได้เป็นของแท้นะ ต้องบอกก่อนนะครับ ผมก็อ่าไปซื้อมาตาม Shopee ตามอะไรแบบนี้แหละก็เป็นอ่าเป็นเสื้อแฟชั่นนะนะ <laughs> เออและสำหรับวันนี้ครับเดี๋ยวพี่หานเนี่ยครับจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวในสถานที่ที่หนึ่งนะที่ผมต้องบอกเลยครับว่า ผมเชื่อว่ามีคนไทยที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับหรือแม้กระทั่งคนเมืองเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้มีโอกาสไปเที่ยวที่นี่กันนะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ที่ผมเห็นเนี่ยจะเป็นพวกแบบชาวต่างชาตินะครับเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบเขาไปเที่ยวกันนะและสำหรับสถานที่เนี้ยก็อยู่ไม่ไกลบ้านผมนะไปทางแบบน้ำแพร่ครับทางหางดงนี่เองนะก็ขับรถประมาณสักสิบกว่านาทีนะและสำหรับสถานที่ที่เนี่ยครับก็จะเป็นแบบว่าสถานที่ที่แบบว่ามาแบบมาทำโยคะนะครับเป็น outdoor pool นะนะดีว่า outdoor pool นี่ก็มีความรู้สึกแบบอยากไปแล้วนะ แล้วก็จะเป็นแบบว่าอ่า ice bath tub นะครับก็คือจะเป็นแบบว่าอ่าเป็นอ่างนะครับแช่น้ำแข็งให้เราลงแบบว่าแช่ตัวอะไรแบบนี้นะ โอ้โหแบบ <laughs> นะใครไม่เคยลองนะคือต้องไปนะ ที่นี่เขาเรียกว่า The Cocoon Sauna เชียงใหม่ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับ
เอาละครับตอนนี้ผมก็พาทุกๆคนนะครับขับรถเข้ามาถึงในซอยนะครับในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแถวๆน้ำแพร่นะครับอำเภอหางดงวิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับใช้เส้นทางแบบตามหมู่บ้านก็วิ่งเข้าไปเรื่อยๆนะครับแต่ผมแนะนำนะครับว่าให้เปิด จี พี เอส เพราะว่าเขาไม่ได้มีแบบว่าป้ายบอกแบบบอกเส้นทางตลอดเวลานะคือไม่ได้มีแบบว่าป้ายเส้นทางที่บอกว่าแนะนำทางไปนะ วิ่งเข้าไปอีกสักพักหนึ่งนะเราก็จะเจอกับวัดแห่งหนึ่งนะผมไม่แน่ใจชื่อวัดอะไรนะก็อ่าเดี๋ยวลองดูที่ป้ายเอาแล้วกันนะครับไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหม
อ่าครับตอนนี้เราก็มาถึงจุดทางเข้านะครับ The Cocoon นะครับ ซึ่งเป็นทางเข้าเดียวกับวัดเอราวัณทวันอะไรสักอย่าง ซึ่งก็ <laughs> นี่แหละ อันนี้เป็นวัดนะครับ ข้างๆขวามือผมเนี่ยคือวัดนะครับ แล้วก็เราต้องขับทะลุทะลวงเข้าไปนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมเห็นป้ายแล้ว ผมไม่น่าจะ ผมไม่น่าที่จะมาผิดทางได้นะ แต่วัดนี้ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย นี่เลย The Cocoon นี่คือป้ายทางเข้าเขานะ ซึ่งเราต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไป และทางมันก็แคบๆแต่ขออนุญาต ถอยก่อน <coughs>
ทางแคบมากครับ แล้วก็ เอ่อ น่าจะไม่มีรถสวนนะ แล้วอยู่ตรงข้ามกับวัดเลยนะ <laughs> แต่ก็ไม่ผิดอะไรเนาะ เพราะว่าเขาไม่ได้เป็นสถานที่ที่แบบ เออ ไม่ได้งดงามหรืออะไรยังไงเนาะ ก็เป็นที่ที่แบบว่ามาเล่นโยคะนะครับ มา อ่า มา sunbathing นะครับ คือมานอนอาบแดดมาแบบนี้ ซึ่งก็จะเป็นกิจกรรมทั่วๆไปของแบบ เอ่อ มนุษย์ปกติ <laughs> นะครับ ทางจะค่อนข้างขรุขระขรุขระหน่อยนะ เป็นทางธรรมชาตินะครับ นี่เลย ก็เป็นทุ่งหญ้า <laughs> ทุ่งนาพูดผิด เอออ่า แล้วก็ผมลืมบอกไปนะ สำหรับเวลาที่เขาเปิดให้บริการเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ตอน อ่า เที่ยงนะครับ เที่ยงวันไปจนถึงประมาณสัก ราวๆสักประมาณ อ่า สี่ทุ่ม ห้าทุ่มไหมแล้วแต่วันนะครับ นี่เลย โอ้ ผม <laughs> ผมน่าจะมาถึงแบบเป็นเกสคนแรกๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่น่าจะมีคนที่เขาเข้าพักอยู่นะ ตอนนี้ อ่า ทางซ้ายมือผมนะ เดี๋ยวขออนุญาตแพนกล้อง นี่ครับ ทางเข้านะ จะมีรถจอดอยู่ประมาณ สามสี่ คันนะครับ ที่เป็นรถยนต์นะ นี่เลย โอ้ แจ่มแมว นี่เลยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกัน ตื่นเต้น ตื่นเต้น ก็ขอให้ไม่ต้องเจอใครมากนะ เพราะว่าผมอยากมาแบบ <laughs> เบาๆนะครับ เบาๆ ตอนนี้ผมก็จอดรถเรียบร้อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราจะลงไปเดินสำรวจนะครับ ตอนนี้น่าจะ เอ่อ ราวๆก็คือเที่ยงสองนาทีนะครับ ก็น่าที่จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาใช้บริการกันบ้างแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ต้องสวมบท <laughs> สวมวิญญาณนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งแล้วกันนะ ก็ขออนุญาตใส่ แว่นกันแดดสักนิดนึงนะ เพื่อความ เพื่อความอะไรดี เพื่อความอำพรางนะ เอาให้เหมือนกับเป็น เป็นฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ก่อน โอ้ยเมื่อกี้นี้เดี๋ยวนะ ชุบชุบนี่ใส่แว่นเรียบร้อยนะครับ ไป แต่เราลงไปลุยกันเลยดีกว่าครับ ขอเก็บผ้าเก็บของ ครับ และนี่ก็คือบรรยากาศของ The Cocoon นะครับ ซาวน่านะครับ <laughs> ซาวน่า ซึ่งมันจะไม่ได้มีแค่ซาวน่านะ เขาจะมีแบบอย่างที่ผมบอกคือเป็นกิจกรรมอะไรต่างๆ อุ๊ย มีน้องหมา <laughs> มีน้องหมามาต้อนรับอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เห็นไหม น้องหมาอยู่ตรงทางเข้า <laughs> นะครับ สถานที่เขาก็จะรายล้อมไปด้วยบรรยากาศของ เอ่อ ธรรมชาติทุ่งนานะ ทุ่งนาแดนนี้ <laughs> เออ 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 เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันนะครับ เช็คอินตรงนี้ใช่ไหมครับ หมายถึงว่าเสียแค่
Oh, เขาถ่ายมาได้ค่ะ So the entrance is here
อ๋อ alright
and you can check in at the counter on the right side.
check in alright pay the for the fee entrance fee
Ah, yeah.
okay alright
Yes.
how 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 much does it cost
Sorry?
how much how much does it cost
Oh, is it three hundred for one person?
three hundred alright okay จะบอกว่าพนักงานที่นี่คือเขาพูดไทย พูดไทยไม่ได้นะ <laughs> น่าจะเป็นฟิลิปปินส์มั้งผมไม่แน่ใจ เอออย่างที่ผมบอกไปว่าผมจะพยายามทำตัวเป็นฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์ boy <laughs> นี่ดูบรรยากาศด้านในนะครับ อ๋อ นี่เลย นี่เขาน่าจะเพิ่งเปิดเลยนะครับ ว้าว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  เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์ก่อนแล้วเราค่อยไป <laughs> เข้าไปใช้บริการนะ เห็นว่าก็จะมีแต่ชาวต่างชาตินะครับที่เขาเข้ามา ใช้บริการกันอย่างที่ผมบอกไปเนาะ เออเพราะว่าสถานที่ที่เนี่ยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีคนไทยนะ <laughs> น้อยคนน้อยคน เดี๋ยวเราไปจ่ายค่าบริการก่อน โอเคพอเราจ่ายค่าเข้าค่าใช้บริการไปสามร้อยบาทเขาก็จะให้ น้ำหนึ่งขวดนะครับแล้วก็จะมีผ้าขนหนูให้นะ <laughs> เออแล้วเขาจะมีห้องอาบน้ำให้ด้วยนะประมาณนั้น อืม <laughs> ก็ดีนะเขาให้บริการดีมากๆเลยก็ เท่าที่ผม สังเกตดูจากสีหน้าอาการ gesture ต่างๆน่าจะเป็นคนฟิลิปปินส์นะ คนฟิลิปปินส์น่ารักเสมอ <laughs> นะครับ ผมก็ <laughs> ถามเขานะว่าคือเขาเป็นคนฟิลิปปินส์หรือเปล่าเนาะสุดท้ายแล้วเขาไม่ใช่เขาเป็นอ่าเป็นคนพม่าครับเออแต่เขาเหมือนฟิลิปปินส์มากๆเลยผมก็บอกเขาเนาะ เขาก็บอกเออเขาก็บอกว่าเออมีหลายคนทักเขาว่าเขาเหมือนฟิลิปปินส์เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศข้างในดีกว่า เนี่ยครับก็จะเป็นกิจกรรม outdoor นะครับของที่นี่นะ จะมีทั้งห้องอ่าขอโทษอ่ะให้เห็นก่อนด้านหน้าก็จะเป็นสนามหญ้าเนาะนั่งเล่นเขาก็จะมีกิจกรรมแบบมานอนอาบแดดกันในตรงนี้แหละนะครับแล้วก็จะมีแบบว่าเป็น เป็น outdoor pool นะครับที่เห็นทางด้านหน้าเลยนะครับ ก็ ห้องน้ำใดๆนะครับ ตรงนี้ที่เป็นไฮไลท์ เป็น Ice Bath นะครับนี่เลยขอดูนะ ก็เป็นจุดที่เป็นไฮไลท์นะ <laughs> ถือว่าโอ้โหร้อนตีนมากครับ <laughs> แทบพอง อ่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องสำหรับ ทำกิจกรรมทำโยคะอะไรพวกนี้มั้ย ใช่แหละ ผมดูมา ผมศึกษามาก่อน <laughs> นะเดี๋ยวเรา จะบอกว่าเดี๋ยวเราจะนั่งตรงนี้ก็กระไรอยู่นะเพราะว่ามันโคตรร้อนเลยนะ นี่นะเขาก็จะมีล้อมรอบไปด้วย ผ้ายางเนาะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ เดี๋ยวผมจะทำตัวให้เสมือนเป็นนักท่องเที่ยวท่านหนึ่งแล้วกัน นะ ตามป่ามา <laughs> โอ้โหร้อนตีนมาก ไม่ใช่ อันนี้ shower room ชึบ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  changing room
เอาละครับแล้วก่อนที่เราจะเข้าไปอ่าเล่นกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าไปแช่นะครับในสระว่ายน้ำนะครับหรือว่าจะไปอ่าอาบน้ำแข็งนะครับไปแช่ในอ่างน้ำแข็งเนี่ยเราก็ต้องแบบว่าอาบน้ำนะครับชำระล้างร่างกายของเราให้เรียบร้อยเสียก่อนนะอ่าผมก็เตรียมเลยนะครับเปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์อะไรต่างๆถอดกางเกงนุ่งกางเกงในแล้วก็ชำระ ล้างไปเสียนะครับ
นี่ผมก็ ล้างตัว <laughs> ล้างตัวเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอเก็บผ้าก่อนนะ เพราะว่า <laughs> มัน มันกระเดะกระเด้นนะ ขออนุญาตที่กล้องนะ นี่ผมก็เดี๋ยวต้องขอเก็บ ชุดชั้นในก่อน จริงๆผมไม่ค่อย ไม่ใช่ไม่ค่อยอะไม่เคยได้มาที่แบบนี้นะ แล้วก็ เราก็ไม่รู้ว่าวัฒนธรรมของเขาเขาต้องอะไรยังไงบ้างนะ แต่ก็เอาว่านั่นแหละ ล้างเนื้อล้างตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อย ลงไปหย่อนตัวในพูลก่อนนะ แล้วก็ <laughs> กระเป๋านี้กลายเป็นกระเป๋าเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะ ขออนุญาต ปิดพุงไว้ด้วยข้างหนึ่งนะ ไป go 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 ฮิวฮิว ดูดนมตั้งเต้า เนี่ยคนเขาลงไปสระว่ายน้ำแล้ว แช่ตรงไฮไลท์เลยได้ไหม <laughs> อันนี้เป็นห้องซาวน่านะครับ Please keep the door closed เนี่ยครับ เดี๋ยวผมลงไปแช่เลยดีกว่า เป็นคนแรกๆดีไหม ขอของไปวางไว้ ร้อนเท้ามาก อ่ะ นี่ที่นี่เขามีเป็นเมนูอาหารด้วยนะครับ เป็น The Cocoon เมนูนะครับ ก็จะมีแบบ ส่วนใหญ่ที่เห็นก็จะเป็นพวกสลัดนะ เป็นสเต็ก เป็นไส้กรอก เป็นอะไรพวกนี้นะ ก็อาหารฝรั่งนั่นแหละนะ เดี๋ยวผมขอแนะนำ The Cocoon อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะ สำหรับใครที่อยากมาเที่ยวเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาเชียงใหม่บางคนแบบไปดอยไปแม่กำปอง ไปดอยสุเทพ ไปดอยอินทนนท์อะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกว่าการที่ได้มาทำกิจกรรม outdoor อะไรแบบเนี้ย อย่างที่เนี่ย The Cocoon Sauna จะบอกว่าเราก็จะได้ไว้อีกความรู้สึกหนึ่งบางคนแบบอยู่เชียงใหม่อยากเปลี่ยนบรรยากาศนะ อยากไปแบบเออเหมือนว่าไปอยู่บาหลีไปอยู่เกาะเสม็ดเกาะสมุยเกาะกูดอะไรเงี้ยนะ มาที่นี่เลยได้อารมณ์นั้นเลยนะ เดี๋ยวผมพาลงไปแช่ตรงที่เป็น bath ice ไหมไหมดูว่าจะช็อกไหม ตามผมมาเลย พุงพลิ้วพุงพลิ้ว <laughs> เฮ้ยลงเลยไหม นี่ครับ โคตรเย็นเลย เสื้อสปอร์จะแตก โอ้ชิต หัวนมตั้ง นิ่งไว้ ขาหายไปแล้ว ขึ้นก่อนนะ ตะคริวกิน จะบอกว่า มันขาหายอ่ะ <laughs> เย็นแบบเย็นมาก มันลงไปแล้วคือแบบว่า คือสามารถตัดขาทิ้งได้เลย เพราะว่ามันเย็นแล้วมันก็ชามากๆเลยนะ คือแบบชาครึ่งท่อนอ่ะ เดี๋ยวลงไปใหม่ นี่ให้ดูนะ ดูน้ำแข็ง คือ เป็นกลุ่มก้อนที่แบบว่า น้ำแข็งของจริงนะมึงนี่ ก้อนเบลเลอร์เบอร์ นี่ครับที่เขาเตือนไว้อีกรอบนึงนะคุณป้ายบอกไว้ก็คือ ให้อาบน้ำก่อนที่จะลงไปแช่นะครับใน Ice Bath นะครับผมก็ bath ice ไปเนาะ เดี๋ยวเรา <laughs> ขาหาย น้ำแข็งขึ้นมาด้วย น้ำแข็งเข้ามาในกางเกง
เย็นเย็นเย็น กลับมานั่งหลบก่อน เดี๋ยวเราลงไปในน้ำกันไหม ลงไปแช่น้ำเหมือนเขาเนี่ย ลงดีกว่าไป ลงตรงไหนวะ เดี๋ยวผมจะ นั่งตรงนู้นแล้วกันนะ จะได้ไม่โดนเขา
ครับแล้วก็จะบอกเลยนะครับว่าสำหรับใครนะครับที่แบบว่าอ่าอยากแบบว่ามาเที่ยวเชียงใหม่แต่อยากได้บรรยากาศที่แบบว่าเหมือนไปเที่ยวทะเลหรือว่าไปอยู่ตามเกาะตามอะไรแบบเนี้ยเอ่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับบรรยากาศที่แบบเหมือนกับว่าเป็นแบบอย่างเงี้ยเป็นแบบ outdoor pool นะครับเหมือนอยู่ที่บาหลีนะมีฝรั่งเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมจะบอกครับว่าฝรั่งที่เนี่ย ฝรั่งแบบวัยรุ่นครับ <chuckles> เพราะฉะนั้นแล้วใครที่แบบอยากมาเปิดหูเปิดตานะครับมาดูกิจกรรมนะครับที่แบบว่าชาวต่างชาตินะครับเขามาใช้ชีวิตกันที่เนี่ย โอ้ผมบอกเลยว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจมากๆนะแต่ว่าไม่ใช่แหล่งมั่วสุมนะเออแล้วเนี่ยคือมันเป็นสถานแบบตากอากาศนะครับมาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมาเป็นตัวของตัวเราเองนะครับแล้วก็จะบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วที่ The Cocoon เนี่ยเขาก็จะมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยแล้วแต่วันด้วยนะและบางครั้งเนี่ยจะมีแบบ occasion พิเศษนะครับเขาก็จะมีดนตรีสดมีแบบกิจกรรมมาเต้นมา dance อะไรกันแบบเนี้ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือแบบ Full Moon Party นะครับเขาก็จะแบบเสกให้บรรยากาศนะครับให้สถานที่แห่งนี้ครับเป็นสถานที่ที่แบบโอ้โฮเป็นการมาเต้นรำกันนะครับภายใต้อ่าเหมือนกับว่าคืนพระจันทร์เต็มดวงไปเลย
ไหนๆก็คือ ว่ายน้ำไม่ได้เป็นหรอก <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ได้ลึกนะ แต่ถ้าเด็กๆมาก็อาจจะ ลึกอยู่ เดี๋ยวผมจะ เข้าไปดูบรรยากาศห้องอบซาวน่านะ แต่ก็คือแบบ <laughs> เดี๋ยวโบละลาย ผมก็นั่งอยู่ตรงมุมนี้นานแล้วนะ <laughs> คือเมื่อกี้นี้ก็กะว่าจะออเดอร์เขาเนาะ ออเดอร์เป็นพวกน้ำเครื่องดื่มอาหารอะไรต่างๆนะ แต่เขาบอกว่าให้เดินเข้าไปข้างในนะ แต่ในขณะที่แบบ <laughs> กางเกงเปียกไง <laughs> จะเดินเข้าไปมันก็จะเปียกไหมอ่ะ หรือว่ามันเดินเข้าไปได้ผมก็ไม่รู้เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยออเดอร์ตอนที่เราออกไปเลยแล้วกันนะ แล้วก็ถือเครื่องดื่มกลับบ้านไปด้วย <laughs> เพราะว่ามันไม่สะดวกนะ เดี๋ยวผมจะไปแช่ใน Bath tub อีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็จะเก็บภาพบรรยากาศตรงด้านในที่เขาแบบว่าเหมือนให้เขาไปนั่งเล่นไหม เออ อีกสักนิดหน่อยนะ แล้วก็เดี๋ยวก็กลับละ bye bye The Cocoon Sauna นะครับ คือถ้าว่ามากับเพื่อนๆนี่น่าจะสนุกนะ แต่ถ้ามาคนเดียวมันก็จะเหงาๆสักหน่อยนึงอะนะ <laughs> ไป เดี๋ยวเราไปแช่ใน Ice Bath นะครับ แล้วเราก็ ค่อย bye bye ไป มันว่างแล้วนะ ไปเลย ไปเลย ตอนร้อนๆกำลังแบบนี้นะ อ่า
เอาแล้วนะ จะไง พอผมไปลงไปปึ๊บเดียวนะปึ๊บเดียวแล้วก็ฟึบ เหมือนขาหาย ไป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  ที่สุดของแจ้ <laughs> วินาทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นห้องสำหรับอบสตรีมเขาเนาะ แต่ก็ผมไม่เข้าไปอย่างที่ผมบอกเพราะว่า ฉีดโบมา <laughs> ฉีดโบใหม่ๆเขาห้ามลงนะ เดี๋ยว ร้อนเท้า เดี๋ยวผมไปอาบน้ำล้างตัวเนาะ แล้วก็เดี๋ยวไปหยิบกางเกงในรถมาก่อนเพราะว่ามัน กางเกงมันเปียกอะ <laughs> โอ้ย ดูดิอ่ะ อินเสิร์ตให้ดูบรรยากาศ เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดูบรรยากาศอีกรอบหนึ่งนะ ก่อนที่เราจะ จากมันไปนะครับ ผมจะพาไป ห้องอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าด้านในนะครับ อ่าอันนี้เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้านะครับ บริเวณด้านใน ชุบชุบ อ๋อมีที่อาบน้ำตัวนะ Private staff only อ๋อแจ๋วว่ะ เออแต่เราต้องปิดก่อนไหม <laughs> คือเราต้องปิดก่อนนะครับ อันนี้เป็นห้อง <laughs> ห้องอาบน้ำนะครับ ตอนนี้หูแบบ เหมือนมันเป็นเสียงแบบ <laughs> เสียงวิ่งวิ่งอยู่ในหูสองข้างอ่ะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรนะ แต่ก็ตามนั้นแหละท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะ อาบน้ำนะ เดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องก่อน จะพูดนะครับ เขาก็จะมีโซนที่เนี่ยครับตอนนี้เสียงมันจะก้องว่ามันจะเป็นเหมือนโดมนะ <laughs> เหมือนว่ามีไมโครโฟนนะไม่รู้เสียงออกไปด้านนอกหรือเปล่า อันนี้เป็นอ่างอาบน้ำนะ เออ bath tub นะครับ แต่เราไม่ทับไม่ bath tub เดี๋ยวผมจะเข้าไปอาบน้ำตรงนี้เนาะก็ ขออนุญาต ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งสักประเดี๋ยว ชุบชุบชุบนี่เลย นะครับตอนนี้ผมก็ เรียบร้อยนะครับ ก็คือ อาบน้ำล้างตัวนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะออกไป แล้วก็จะไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าสำหรับบรรยากาศด้านนอกนะครับของที่ The Cocoon Sauna นะครับ มันมี เอ่ออะไรอย่างไรบ้างนะครับ แต่ก็คือ ที่แน่คือผมชอบนะ ชอบบรรยากาศมากๆเลยคือมันให้ feel ที่แบบว่าเออ brand new feel good <laughs> อะไรแบบนั้นแหละนะครับ ก็ สรุปง่ายๆนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบกิจกรรมแบบมาแบบมาอาบแดดนะครับมาแบบมาทำ อ่ากิจกรรมใหม่ๆที่เราไม่เคยทำเช่นการที่ได้มาแช่ในอ่างน้ำแข็งนะหรือว่าจะเป็นการแบบว่า อืมมาเหมือนกับแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะจะไม่ได้เป็น naturalist อะไรก็คงไม่ได้ขนาดนั้นเนาะคือก็จะอารมณ์เหมือนกับแบบว่าเราได้ไปอยู่ในอีกโลกหนึ่งที่มีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเป็นพวกฝรั่งเนี่ยนะเยอะๆนะครับแล้วเขาก็จะมาแบบใส่ชุดว่ายน้ำกันแล้วก็อยู่กันแบบ ก็ได้อารมณ์แบบ naturalist ไปอีกแบบหนึ่งเนาะอ่าแล้วก็ถือว่าเป็นการแบบได้เป็นการมาปลดปล่อยไหมเออคือเหมือนกับแบบคืนสู่ธรรมชาติเนาะเพราะว่าผมก็ถือว่าการที่เราได้มาแบบ นุ่งน้อยห่มน้อยนะได้อยู่ในสถานที่อะไรแบบนี้แล้วก็อยู่กับคนหมู่มากเนี่ยมันก็ฟินไปอีกแบบหนึ่งนะให้ความรู้สึกแบบเออเฮ้ยนี่คือมนุษย์เนาะเออมนุษย์ในโลกในอ่าในยุคของมนุษย์หินฟลินสโตนนะ <laughs> เอออะไรประมาณนั้นแหละนะครับ แล้วก็ในบางวันเนี่ยก็จะมีกิจกรรมด้วยนะสำหรับแบบมีนักดนตรีนะครับดนตรีสดมาแสดงนะให้เราฟังเพลงกันแบบแบบว่าสบายๆนะแล้วก็มีปาร์ตี้มี full moon party มีอะไรแบบนี้คือที่นี่ก็มีเหมือนกันนะเอาไว้เดี๋ยวผมจะหาโอกาสมาในช่วงที่เป็นแบบว่า full moon party ไหมผมอยากเห็นเพราะว่าผมไม่เคยไปเลยเกิดมาในชีวิตเนี้ยผมยังไม่เคยไป full moon party แบบ ที่พะงันที่เกาะเต่าหรือว่าสมุยอะไรก็แล้วแต่นะครับเอาไว้ถ้ามีโอกาสผมจะลองไปนะเอาว่าเดี๋ยวผม ก็ขอฝากภาพบรรยากาศไว้นะครับที่ The Cocoon นะครับ Sauna เชียงใหม่นะครับใครที่ชื่นชอบกิจกรรมพวกนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจกับผมด้วยโอเคงั้นก็วันนี้นะครับ iGo Again คอนเซ็ปต์ของความเป็น SHORTS TO GO นะครับก็ ฝากกดทุกๆคนนะครับกดติดตามผลงานกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะพานุ่งสั้นนะครับพาไปแอลที่ไหนอะไรยังไงอีกก็ติดตามกันเอาไว้จะได้ไม่พลาดไปก่อนนะครับบ๊ายบาย